สวัสดีครับอาจารย์ นี่ก็พาเบิ่งนกเลยครับ ถ่ายขนก็ ใกล้เต็มแล้วครับอาจารย์ใกล้ได้ไปแล้ว ก็เต็มแล้วครับ ครับสมคิดครับ ใกล้ได้ไปแล้วครับใกล้ได้ออกแล้ว นะครับ นก สามตัวนี่นะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้ได้ออกลุยงานแล้วครับ นี่เจ้าสามเซียนครับ เจ้าสามเซียน นี่เจ้าอ่างน้อยครับ ใกล้ได้ลุยงานกันแล้วครับ นี่เจ้าสมคิดนกรักครับ ตัวรักเลยครับตัวนี้ นี่ตัวมักเลยครับ ก็ได้ลุยงานแล้วครับ แต่เสียงยังบ่ทันเต็มนะครับอาจารย์ เอาเสียงเต็มๆแล้วเพิ่นห่าวกว่านี้จักหน่อยก่อน ยังสิได้ออกครับ แต่เสียงก็ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ รอถ่ายขนครับ ตากแดดจักหน่อยครับ ออกได้แดด ยกได้ด้วยงานกันนะครับ ครับเริ่มยินเสียงนกแล้วครับ มันก็เริ่ม เต็มกันกัน รอแต่เสียงมาเต็มครับ เสียงเต็มก็โอเคแล้วครับ น่าจะเดือนหน้านะครับ อาจารย์ เดี๋ยว จด ให้ฟังครับ เสียงก็เริ่มดีแล้วครับเริ่มสิเต็มแล้วครับเสียงก็ได้ ครับ ตัวนี้เสียงเต็มกว่าหมู่ครับอาจารย์ จดสามเซียนมึงครับ พร้อมไปสามเซียน ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้ได้ออกล่าแล้วครับ สามทหารผม ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว นี่ก็พาเบิ่ง นกนะครับอาจารย์ ถ่ายขนเต็มก็เริ่มหาวเริ่มหยังกันนะครับ เดี๋ยวก็ใส่เฮ็ดคลิปออกต่อนกนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ